และหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับที่มีผู้ประกาศชายของ NBT สถานีของเราครับคุณสกรกฎยอดชัยเนี่ย ถูกตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า ก็มีการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงสูงแล้วก็กลุ่มเสี่ยงต่ำที่ทำงานร่วมกันทั้งหมด แปดร้อยสิบแปด คน ตรวจครั้งแรกเนี่ยผลออกมาเป็นลบทั้งหมดนะครับหลังผ่านไป ห้า วัน แล้ววันนี้ก็มีการตรวจในครั้งที่สองในกลุ่มเสี่ยงสูงด้วยครับ นี่แหละครับสำหรับกลุ่มเสี่ยงสูงและกลุ่มเสี่ยงต่ำที่ทำงานร่วมกับผู้ประกาศชายของ NBT มีทั้งหมด แปดร้อยสิบแปด คนในจำนวนนี้เสี่ยงสูง สี่สิบแปด คนเท่านั้นครับมีทั้งผู้ประกาศที่นั่งอ่านข่าวใกล้กันมีพนักงานในสตูดิโอและกองบกข่าวซึ่งวันนี้ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำรถตรวจหาเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานมาตรวจซ้ำให้กับกลุ่มเสี่ยงสูง สี่สิบแปด คนเป็นครั้งที่สองซึ่งผลเนี่ยจะออกวันพรุ่งนี้นะฮะแต่ทั้งหมดยังต้องกักตัว สิบสี่ วันเพื่อเฝ้าสังเกตอาการ สำหรับอาการล่าสุดของผู้ประกาศชายของเราครับขณะนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็รอการตรวจหาเชื้อซ้ำอีกครั้งหนึ่งทีมแพทย์ก็วางแผนตรวจเชื้อเป็นระยะระยะแต่ว่าปัจจุบันไม่มีอาการแล้วครับหลังก่อนหน้านี้ไปหาหมอเพราะว่ามีไข้ปวดหัวตอนแรกหมอคาดว่าอาจจะเป็นโรคไข้เลือดออกจึงให้นอนโรงพยาบาลและมีการตรวจไวรัสตัวอื่นๆรวมถึงโควิด สิบเก้า ก็มาทราบผลว่าติดเชื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมอย่างที่เป็นข่าวไปนะครับหลังจากนี้ครับคุณสกรกฎก็จะพักรักษาตัวจนกว่าจะไม่พบเชื้อในร่างกายตามมาตรการสาธารณสุขและเมื่อออกจากโรงพยาบาลแล้วก็จะต้องกักตัวที่บ้านอีกเป็นเวลา สิบสี่ วันครับ
ก็ให้กำลังใจคุณสอนะครับแล้วก็ทุกๆคนที่อาจจะต้องประสบกับรูปแบบเดียวกับคุณสอนะครับยังไงก็ตามที่หายป่วยกันไวๆครับ
ครับ อืม